สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผม นายแมงงอด
และหนูน้องฟ้าอีกแล้วนะคะ
ครับผมวันนี้พวกเราจะมาทำกับข้าวกันนะครับ จาก part ที่แล้ว ไม่ใช่สิจากคลิปที่แล้วพอดี เล่นเกมมากไปหน่อยก็เลยประมาณว่า ติด episode <laughs> จากคลิปที่แล้วนะครับคุณพ่อก็ได้โชว์ฝีมือคนเดียวก็คือทำ อะไรคลิปที่แล้วพ่อทำอะไร
ทำผัดกะเพรา
พูดดังๆลูก
ทำผัดกะเพรา
ผัดกะเพราปลากระป๋องนะครับ ก็มาวันนี้พวกเราก็จะทำเป็นอะไรนะ
คั่วหมูใส่ต้นหอม
ครับเป็นคั่วหมูใส่ต้นหอม คั่วหมูใส่ต้นหอมก็เป็นอาหารง่ายๆนะครับ ก็ทำให้ ในครอบครัวกิน กันง่ายๆนะครับคือ มันใช้เครื่องปรุงไม่เยอะนะครับ ก็ เครื่องปรุงก็ หาง่ายๆนะครับไม่ต้องมีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็อยากจะแชร์ให้ทุกคน ดูว่าเฮ้ย มันผัดแค่นี้มันก็กินได้ละไม่ต้องแบบโหไปทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนาะน้องฟ้าเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่า นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแนะนำส่วนผสมกันเลยดีกว่า ว่าเราใช้อะไรกันบ้างนะครับ นี่เลยอันดับแรก นี่คืออะไร
หมูสับหมูสับค่ะ
หมูสับหมูสับใช่ไหมโอเค ต่อมานี่อะไรเอ่ยนี่อะไร
กระเทียมกับพริกกระเทียมกับพริก
อันนี้พริกอะไร
พริกขี้หนู
เนี่ยพริกสด เป็นพริกชี้ฟ้าสดนะ แล้วก็เนี่ยเขาเรียกว่า
กระเทียม
กระเทียมนะ ต่อมา ที่ขาดไม่ได้เลยนี่คือ
ต้นหอม
ต้นหอมเสียงดังฟังชัด นี่คืออะไร
น้ำตาล
น้ำตาล ต่อมาเป็น
ซอสตาเด็กอ้วน
ไม่ใช่นี่เขาเรียกซีอิ๊วขาวลูกนะซีอิ๊วขาว นะเขาเรียกซีอิ๊วขาว แล้วก็นี่คือ
น้ำเปล่า
โอเคน้ำเปล่านะครับส่วนผสมก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับก็คือ ผมจะไม่ใช้น้ำปลานะครับผมจะใช้เป็นซีอิ๊วขาวแทนแล้วก็มี เนื้อหมูสับ มีกระเทียมนะครับอย่างที่น้องฟ้าแนะนำไปละ นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของ วัตถุดิบกันดีกว่าอันดับแรกเลยนี่ติงดองเราต้องเอาพริกกับกระเทียมไปทำอะไร
ตำ
โขลกลูกเขาเรียกโขลก เรียกตำซะนะเดี๋ยวเราจะเอาไปโขลกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปโขลกในส่วนของพริกกับกระเทียมกันก่อนดีกว่า นะครับไปเลย
แล้วก็จะมาตำกันเลยนะคะอันดับแรกก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไป
นะครับเด็กๆครับเวลาทำนี่ระวังนะครับก็คือว่าเผื่อพริกมันจะกระเด็นเข้าตาเอานะครับ นี่ไงครับนี่ พริกกระเทียมที่น้องฟ้าโขลกเองกับมือนะครับเรียบร้อยละทีนี้เราได้ ส่วนผสมเรียบร้อยละต่อไปเราก็จะไปเข้าครัวกันนะครับเพื่อที่จะไปทำอะไร
ผัด หมู ต้นหอม
โอเค ก็คือเดี๋ยวเราจะไปทำคั่วหมูใส่ต้นหอมกันนะลูกนะ ไปเลย นะครับต่อไปเราจะทำการอะไรต่อน้องฟ้า
สับหัวหอม หั่นหัวหอม
โอเค จากหั่นหัวหอมน้องฟ้าก็หั่นนะคะ แล้วก็หั่นหัวหอมนะเด็กๆก็ระวังมีดหน่อยแล้วกันนะครับก็เวลาทำ โอเค ก็ ไม่ต้องหั่นซอยแบบชิ้นเล็กเกินไปนะครับก็ให้มันชิ้นใหญ่ๆหน่อย โอเคหลังจากนั้นเราก็ เอาใส่จานไว้ลูก อันนั้นไม่เอาละอันนั้นเราไปทิ้ง โอเคนะแล้วก็เอาใส่ จานโอเคแล้วก็เตรียมต้นหอมเรียบร้อยแล้ว โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนในการผัดแล้วเนาะนี่คือกระทะของเรากระทะใบเดิมเลยกระทะใบเดิมนะครับมีอยู่ใบเดียวเลยทั้งบ้าน นะครับต่อไปเราก็เริ่มต้นจากการใส่นี่ก่อนเลย น้ำมันนะครับ โอเค คือปกติแล้วเวลาผมทำเนี่ยผมไม่ค่อยชอบจุดไฟก่อนที่จะใส่น้ำมันนะครับ โอเคก็ใส่น้ำมันลงไปก่อน นะครับ แล้วก็จุดไฟ เราก็คั่วเขาเรียกอะไรนะเอานี่ครับ เอาพริกแดงและ กระเทียมนะฮะ น้องฟ้าก็ขอตะหลิวหน่อยลูกอ๋อตะหลิวอยู่นี่โอเคเขาเจอละ นี่นะครับ ใส่ลงไปเลย นะครับ แล้วก็ค่อยๆคั่ว ค่อยๆผัดในส่วนของ พริกแดงแล้วก็ใส่พวกน้ำตาลลงไปเลยนะผมจะปรุงเข้าไปเลย โอเค ปรุงแล้ว ต่อมาก็ เอาหมูใส่ลงไปนะครับ แล้วก็นี่เลยผัดหมู ให้แห้งหรือว่าให้สุกก่อนนะครับ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าคั่วนี่แหละหรือความจริงไอ้คั่วเนี่ยมันมาจากภาษาอีสานบ้านผมเองนะครับก็คือว่า <laughs> ผมจะเรียกผัดกับคั่วเนี่ยมันอันเดียวกันเวลาในส่วนของ ผัดกะเพราหรือคั่วกะเพราอะไรประมาณนั้น โอเค นะครับแล้ว ก็ คือผัดไปเรื่อยๆนะถ้ารู้สึกว่ามันแห้งเกินไปเนี่ย เราก็ โอเคเดี๋ยวพ่อขอซีอิ๊วขาวลูก ก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าหมูจะสุก เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป น้องฟ้าครับ
จ๋า
เดี๋ยว ที่เราจะทำอ่ะก็คือว่า ต้นหอมอ่ะเราใส่ไปอันสุดท้ายลูกจนใกล้จะเสร็จแล้วครับต้นหอมแล้วก็ใส่ โอเค ถ้าเห็นว่ามันแห้งเกินไปนะครับ เราก็นำน้ำเปล่า มาเทใส่ ก็เทน้ำเปล่านะครับแล้วก็ ลงไป ผัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าหมูจะสุกครับ คือผมชอบที่แม่ผมทำให้กินนะครับตัวเนี้ยเวลากลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดที่ไรแกชอบทำแบบนี้แหละให้กินผมว่ามันอร่อยดีอ่ะ คือ ไม่รู้สินะคือว่า ผมไม่ค่อยชอบใส่ใบกะเพราด้วยหรอมั้ง คือความจริงมันถ้าเปรียบเสมือนมันก็เหมือนกับการผัดกะเพราอะครับแต่เพียงแค่เปลี่ยนจากการใส่ใบกะเพรามาใส่ ต้นหอมแทน อย่างน้องฟ้ากลับไปทีไรคุณย่าทำให้กินนี่กินหมดเลยไหม
หมดเลย
คุณย่าทำอร่อยสิ ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวฮะแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ ถ้าระหว่างนี้เราลองชิมดูได้นะครับว่ามันขาดเหลืออะไร อย่างตอนนี้ มันขาดหวาน นะครับแล้วก็ เพิ่มซีอิ๊วขาวเข้าไป อาหารพวกนี้ผมว่าทำง่ายๆนะครับแบบคือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยผมว่าผัดแบบนี้มันก็อร่อยแล้วนะ คือ ผมว่า กินง่ายดีอ่ะ ก็อาจจะใส่เยอะหน่อย นะครับก็เนี่ย คือผมก็เริ่มที่จะทำคลิป อาหารแบบนี้คือ พวกอะไรที่มันทำง่ายๆอ่ะบางคนเขาอาจจะ ไม่เคยทำเขาก็นึกไม่ออกว่าเอ๊ะ มันทำยังไงหรออะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็ถือว่าสุกแล้วนะครับรสชาติก็โอเคพอดีแล้วล่ะสำหรับผมนะแต่ไม่รู้คนอื่นจะเป็นยังไง โอเค จะได้แล้ว ทีนี้ก็เอา ต้นหอมมาใส่ลูกโอเค ต้นหอมเนี่ยผมก็จะปิดไฟเลยนะครับ โดยผมจะใช้ความร้อนจาก ที่มันยังหลงเหลืออยู่กับเนื้อหมูอะไรประมาณนี้ใส่ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ไง <laughs> เสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็ตักใส่จานกันเลยแล้วกันนะครับ มาเอาจานมา โอ้โหเอาจานใหม่สิลูกจานดีๆแล้ว มาโอเคเราก็ตักใส่จานเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนี่ไงนี่นะครับนี่คือ ผัดหมู ใส่ต้นหอมโอเค เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม นี่ไงเสร็จแล้วใช่ไหม
ได้
นี่ครับเสร็จแล้วผัดหมู ใส่
ต้นหอม
ต้นหอมนะครับก็ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับถ้าทุกคน ชมหรืออะไรยังไงก็ ติหรือชมผมก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นกด Subscribe หรือว่ากดไลค์คอมเมนต์อะไรก็ว่ามาได้เลยนะครับว่าเอ้ยคุณทำอย่างนั้นก็ได้นะแบบนี้ก็ได้นะอะไรประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันดี เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึงนะครับงั้นคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ